สวัสดีค่ะเด็ก
ค่ะ วันนี้คุณครูก็มีคลิปเพลงสนุกๆ มาให้เด็กๆเต้นและฟังกันอีกแล้วนะคะ นั่นก็คือเพลง
มารุโกะค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ใครทำอะไรเราก็ชวนเขาไป ชวนทำอะไรเราก็ชวนเต้นรำ ใครมีปัญญาก็ออกมาร้องนำ โชว์วีรกรรมก็ด้วยการทำเสียง ลุงแกกลัวเจ็บคอ แกเลยไปซื้อยายายแกมากับตา มากันโดยพร้อมเพรียง ส่วนคนที่เหลือช่วยกันออกเสียง เพียงแต่เราร้องไปว่า พร้อมเมื่อไรก็ร้อง คิดไม่ออกก็ร้อง ทำให้ดีที่สุดแล้วกัน เพียงแต่เราร้องไปว่า พร้อมเมื่อไรก็ร้อง คิดไม่ออกก็ร้อง ชวนกันไปบ้านมารุโก ปลาเทวดาก็ออกมาเต้นรำ กาตัวดำๆมาร้องตามดนตรี ชวนในอำเภอและกำนันเสียงดี ดวลเพลงกันทีคนละคีย์เดียวกัน ลุงแกกลัวเจ็บคอ แกเลยไปซื้อยายายแกมากับตา มากันโดยพร้อมเพรียง ส่วนคนที่เหลือช่วยกันออกเสียง เพียงแต่เราร้องไปว่า พร้อมเมื่อไรก็ร้อง คิดไม่ออกก็ร้อง ทำให้ดีที่สุดแล้วกัน เพียงแต่เราร้องไปว่า พร้อมเมื่อไรก็ร้อง คิดไม่ออกก็ร้อง ชวนกันไปบ้านมารุโก เพียงแต่เราร้องไปว่า
เอ้าครูอ้อมเพลงจบแล้วค่ะ
ๆอ้าวโอ้โหครูอ้อมยังสนุกอยู่เลยค่ะคุณหญิง
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปเปิดคลิปดูย้อนหลัง เด็กๆ อย่าลืมทำตามไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ แล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย
กันใหม่ค่ะบ๊ายบาย
พร้อมเมื่อไรก็ร้อง คิดไม่ออกก็ร้อง